คาเฟ่นี่คือ hidden gem ที่คนลำพูนไม่ค่อยรู้จัก แน่นอนครับวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลง พามาดูของกินกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ไม่ใช่ร้านอาหารนะ แต่นี่คือร้านคาเฟ่ที่มีของกินเพียบเยอะมากนะครับ นี่ก็เป็นเมนูหนึ่งที่อร่อยมากๆเช่นกัน และนี่ก็คือข้าวไข่ข้นนะครับ ผัดผักบุ้งนี่มีทุกอย่าง มีข้าวไข่ข้น ซึ่งมีแกงฮังเลด้วย เป็นเมนูที่แปลก แต่เข้ากันได้อย่างลงตัวไม่น่าเชื่อนะครับ นี่ครับเย็นตาโฟแห้งๆนะครับ ใครชอบแนวนี้ และนี่ก็คือข้าวซอยในแบบฉบับของเขาเอง เพราะเขาจะทำ Presentation ดีมากนะครับ แล้วก็คือมีน้ำราดให้ด้วยนะ เป็นกินแบบข้าวซอยแบบแห้งๆ แต่ว่ามีน้ำราดนะครับ ก็อร่อยไปอีกแบบนะครับ เราก็ราดน้ำลงไปนะครับ ฉ่ำๆ แล้วก็ทานไปเลยเหมือนข้าวซอยทั่วไป อันนี้ตำลำบางนะครับ เป็นแบบฉบับของร้านเขาเอง ผมยังไม่บอกนะครับ ชื่อร้านอะไรนะครับ ต้องลองมาชิมกันดูนะครับ อร่อยนะครับ เป็นแบบฉบับของเขาเอง ยังไม่พอยังมี คุณมาคาเฟ่แล้วก็ต้องมีของหวานครับ สายหวานก็ต้องไม่พลาดนะครับ ขนมปังแล้วก็เนี่ยครับผลไม้นะครับผม ใครชอบนี่เลยน้ำมะม่วงนะครับ น้ำผลไม้นะครับ ตามด้วยไอศกรีมครับผม นี่ฮะ เย็นๆแบบนี้นี่ อร่อยมากๆนะครับ น้ำมะม่วงครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีเมนูอีกหลากหลายเยอะมากนะครับ แล้วก็นี่จัดช้าครับ ตาแข็งกันทีเลยนะฮะ แล้วก็มีกาแฟนะครับ บอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่ดี และที่นี่ก็คือช่างไม้คาเฟ่นะจ๊ะ ม่วนลำพูนได้พาทุกคนมาที่นี่แล้ว บรรยากาศเขาดีนะครับ ร้านเขาโปร่งโล่งนะครับ แล้วก็ลมพัดเย็นสบายมาก เหมาะแก่การพาครอบครัว พาเพื่อนมาสังสรรค์ จิบชิลกันเม้าท์มอยนะครับ มีทั้งกาแฟน้ำเก๊กฮวย บรรยากาศชิลมากนะครับ ริมคลองสวยงามนะครับ เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ ถ้าใครอยากมาก็เดี๋ยวผมจะลงพิกัดไว้ใต้คอมเมนต์ของคลิปนะครับ ถ้าใครตามมาแล้วชิมเมนูไหนเด็ดคอมเมนต์ไว้เลยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากติดตามม่วนลำพูนด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เซฟเอาไว้เลย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ